สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 29 เดือนมกราคมปี 2564 แม่สินขอตอบคำถามคุณผู้ชมนะคะมีคุณผู้ชมถามเข้ามานะคะว่าราคาทองมีโอกาสที่จะปรับลดลงไปเหลือบาทละ 20,000 บาทต่อบาททองคำไหมนะคะเพราะว่าเขารอซื้ออยู่ที่ราคานั้นนะคะอันนี้แม่สินก็ขอตอบนะคะตามที่ข้อมูลนะคะที่มีนะคะว่าราคาทองนะคะจะปรับขึ้นหรือปรับลงแรงๆนั้นนะคะก็ต่อเมื่อมีข่าวนะคะมากระทบนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านบวกนะคะหรือว่าปัจจัยด้านลบถ้าราคาทองจะปรับลดลงไปถึง บาทละ 20,000 บาทต่อบาททองคำนั้นนะคะก็จะต้องเป็นปัจจัยลบที่ลบแรงมากเลยนะคะกดดันอย่างแรงมากเลยนะคะถึงจะ ปรับลดลงไปขนาดนั้นได้นะคะแม่สินก็ต้องตอบนะคะว่า รอติดตามนะคะอย่างเดียวนะคะเพราะว่าปัจจัยบวกนะคะหรือว่าปัจจัยลบนะคะที่จะมากระทบต่อทองคำนะคะที่จะให้ปรับขึ้นแรงและก็ปรับลดลงแรงนั้นนะคะก็ต้องรอติดตามนะคะว่ามีข่าวที่เป็นปัจจัยด้านบวกนะคะหรือว่าปัจจัยด้านลบแรงๆไหมนะคะถ้ามีนะคะก็จะมีโอกาสที่จะปรับลดลงไปได้นะคะหรือจะปรับขึ้นแรงๆได้นะคะ แม่สินก็ตอบอย่างที่ตอบไปเมื่อตะกี้นี้นะคะก็ต้องรอติดตามนะคะเพราะว่าปัจจัยด้านบวกนะคะหรือว่าปัจจัยด้านลบต่อทองคำนะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะก็เลยจะต้องรอให้ติดตามอย่างเดียวนะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะเหมือนที่แม่สินให้ข้อมูลไปเมื่อตะกี้ไหมนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะว่า คิดเห็นเหมือนที่แม่สินคิดเห็นไหมนะคะหรือว่ามีความคิดเห็นแย้งไหมนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันส่วนราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 29 เดือนมกราคมปี 2564 นะคะอ้างอิงราคาของวันที่ 28 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 29 เดือนมกราคมปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,100 บาทขายออก 26,200 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,635 บาท 56 สตางค์ขายออก 26,700 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 28 เดือนมกราคมปี 2564 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 29 เดือนมกราคมปี 2564 แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ